ประโยชน์ดีๆจากชาใบหม่อน ชาร้อนมีประโยชน์มากทั้งในเรื่องของสุขภาพและความสดชื่น หลายคนนึกถึงชามะลิหรือว่าชาเขียว แต่วันนี้เรามีชาอีกชนิดหนึ่งมาแนะนำ นั่นก็คือชาใบหม่อนนั่นเอง ซึ่งใบหม่อนก็มีประโยชน์มากมายอย่างคาดไม่ถึงแล้ว โดยประโยชน์ของใบหม่อนนั้นมีอะไรกันบ้าง มาฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ในชาใบหม่อนมีกรดตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าแกลลิก ที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ทำให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งจากการทดลองให้ผู้ป่วยดื่มชาใบหม่อน พบว่าระดับน้ำตาลในเลือดลดลงหลังจากผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมง จึงนิยมนำมาให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานกิน หรือคนที่สุขภาพดีอยู่แล้ว สามารถกินเพื่อป้องกันเบาหวานก็ได้นะครับ ช่วยในการควบคุมความดันโลหิต สารที่มีชื่อว่าสารกาบ้าในใบหม่อน จะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถควบคุมความดันได้ เมื่อดื่มเป็นประจำ เพราะว่าในใบหม่อน หนึ่งร้อย กรัม จะมีสารกาบ้าถึง สองร้อยสามสิบ มิลลิกรัม และยังเป็นสารที่ได้รับการชงชาใหม่ๆ ไม่เหมือนสารกาบ้าจากผลิตภัณฑ์อื่น จะต้องผ่านการทำความร้อนสูงมาก จนอาจทำให้สารตัวนี้หายไป และต้องใส่สารกาบ้าเทียมลงไปทดแทน เพราะฉะนั้นใบหม่อนจึงเป็นคำตอบในการป้องกันความดันโลหิตด้วยนะครับ ลดระดับร่างกาย ได้มีวารสารตีพิมพ์ไว้เมื่อปี สองพันสิบสาม พบว่าระดับไตรกลีเซอไรด์และไขมันของอาสาสมัครที่ทานผงใบหม่อนเป็นประจำ สาม เดือน ซึ่งรับประทานติดต่อกันวันละ สาม เวลาได้ลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งระดับไขมันเลวก็ลดลงเช่นกัน แต่อาสาสมัครก็จะมีการควบคุมการทานอาหารโดยการงดทานของมันของทอดร่วมด้วย ในผู้ป่วยที่เป็นคอเลสเตอรอลอยู่แล้ว ไม่ควรหยุดทานยา เพียงแต่อาจทานชาใบหม่อนเสริมไปด้วย และเมื่อไปตรวจกับแพทย์ ถ้าพบว่าคอเลสเตอรอลอยู่ในเกณฑ์ปกติ แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาปรับลดยาของท่านเองนะครับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านอนุมูลอิสระเป็นสารสำคัญที่จะช่วยให้ร่างกายต้านมะเร็งได้ ซึ่งในชาใบหม่อนนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระเป็นจำนวนมาก การดื่มชาใบหม่อนเป็นประจำจึงลดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งได้นั่นเอง นอกจากต้านมะเร็งได้แล้ว ยังช่วยให้ผิวพรรณชุ่มชื่น ลดริ้วรอย และชะลอวัยได้ด้วยนะครับ ช่วยบำรุงร่างกาย ตามตำราจีน ชาใบหม่อนมีวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี ทั้งแร่ธาตุต่างๆ เช่น โพแทสเซียม โซเดียม ธาตุเหล็ก กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ดังนั้น ชาใบหม่อนจึงมีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกายได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือประโยชน์ของชาใบหม่อนนั่นเอง ดังนั้นมาดื่มชาใบหม่อนกันเถอะ ซึ่งแนะนำได้แบบชงร้อนๆ จะได้รับประโยชน์เต็มที่นะครับ